ยางพารานั้นของคนแล้วชนชาวใต้ ยางพาราล่อเลี้ยงกาย ลายสมัย ให้ชั่วลูกนะชั่วล้านและนานเวลารวมรักษาได้คงอยู่
งามสง่าเมืองกันตัง แหล่งกำเนิดยางพาราไทย เอกลักษณ์วิถีถิ่นใต้ มูลค่าก้องไกลสุดปัง
โอ้โห นี่ไง เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ผมสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ได้จัดโครงการดีๆ ที่ชื่อว่า จี แอล โอ Kids Family at จี แอล โอ Park นั่นเองครับ ณ สวนส่งเสริมสุขภาพ จี แอล โอ Park นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะครับ สิบ โรคนะฮะ ที่บ่งบอกสุขภาพคนไทยครับ
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บพบกับพี่มิกบรมวุฒิและผมไฮสรุนสธรในรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
สามร้อยหกสิบ นิวโชว์โชว์อย่างไรให้ฮอตโชว์อย่างไรให้รวยนะครับ โชว์แล้วนะครับลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ และทุกๆโชว์ที่มาโชว์ในรายการของเรา จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณแบบนี
นี่เล้ย กรอบเงินสุดปังกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ และนี่ก็คือความภาคภูมิใจจากทางรายการของเราครับ
ครับ ครับผมและผู้ที่จะมาตัดสินนะครับว่าโชว์แต่ละโชว์เนี่ยจะได้เป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไม่ใช่ใครที่ไหน
ครับ
ผู้ชายที่หล่อที่สุดในรายการของเรานะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชั
นี่ สวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟสุดหล่อ
ย
ไม่พูดอะไรครับ ฟินอยู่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 
อยู่กับอยู่กับเขา อยู่กับเขาแล้วทำไมเราดูหมองอะ
เอาเงี้ยสองคนเนี่ยผมให้ซุปเปอร์สุดปังเอากรอบทองไป
ครับ โอ้ยของเราอาจารย์ แต่ว่าโชว์ในวันนี้ของเราครับ บอกได้เลยว่าเกี่ยวกับเรื่องราวการเจริญเติบโตของต้นยางพารา อันนี้
อืม
พี่มิกอาจารย์พอจะทราบไหมครับว่าจริง ๆ แล้วต้นยางพาราต้นแรกอ่ะอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ
ว้าว
ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ด้วยเขาบอกว่า
หมายความว่าไงต้นแรกในประเทศไทย
ใช่
แต่แต่ที่นอนยางพาราอยู่ที่บ้านผมนะ
อุ้ย
อ้าวอยู่ที่บ้านผม
เฮ้ย อ๋อ
น่าจะมาจากเมืองตรัง
งั้นที่บ้านหนูก็มี
อ๋อ
อ่
อ่
อ่า
า
าครับผม
เตียงยางพาราเหมือนกันซึ่งวันนี้ก็คือโชว์เกี่ยวกับการทำ
ตั้ง
ยางพาราตั้งแต่ต้นยัน
ใช่ จนถึงผลิตภัณฑ์เลย
อุ้ย
อื
ครับ
นี่ และแน่นอนที่สุดครับ อย่าลืมนะครับ ในวันนี้ช่วง News Update ยังมีข่าวเกี่ยวกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จัดงานดีๆครับ จี แอล โอ Kids Family at จี แอล โอ Park นั่นเองนะครับ เดินหน้าเสริมทัพคนรุ่นใหม่เท่ได้ ไม่พึ่งการพนันครับ
ส่วนรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาในวันนี้ครับ เจาะ สิบ โรคครับ บ่งบอกสุขภาพของคนไทย ณ ตอนนี้มีความเสี่ยงอะไรกันบ้างนะครับ
อ่านั่นคือความสนุกสนานของรายการเราอย่าเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้
ครับผมโชว์ของเราพร้อมแล้ว อาจารย์ก๊อฟพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
เอาละฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
อ๋อ
ไปดูโชว์ที่มีชื่อว่า ถิ่นกำเนิดยางพารา เด่นสง่าเมืองกันตังในช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
ซ่าแซ่บโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
ยางพารานั้นของคนแล้วชนชาวใต้ ยางพาราล่อเลี้ยงกาย ลายสมัย ให้ชั่วลูกนะชั่วล้านและนานเวลารวมรักษาได้คงอยู่ คู่พื้นดิน แล้วรวมรักษา ได้คงอยู่ คู่พื้นดิน
ว้า
โอ้โห
ว
สุดยอดครับ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องที น้องป๊อป น้องแบงค์ น้องรุตน้องก่อน น้องปลา น้องแพรวนะครับ น้องแอม น้องบะ น้องนุ่นจากโรงเรียนกันตังรักษดา ศึกษาจังหวัดตรังนั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่โอ้โหเห็นไหมฮะสินค้าโอท็อปของเรา
นี่ไง
นี่เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยนะฮะ
โอ้โหนำเงินเข้าประเทศตั้งเท่าไหร่จริงไหมครับอาจารย์
จริงครับ โชว์ชุดนี้ผมชอบมากนะ เพราะมีไฟฉายส่องกบด้วย
ครับ
อุ้ย
อ่ะส่องส่องระหว่างไปกรีดกรีดกรีดต้น
อ๋อ
อ๋อเออนะอ๋อตอนแรก่นึกว่าควานช้างนะอ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าขี่ช้างไปจับกบ
ยางอะไรต่างแม โอ้โห จับ
อ้าวไม่จับ
อืมนะ
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนเหรออาจารย์
ไม่ไม่ต้องจับกบถ้า
โอ
โอ
ไฟฉาย
เคโอเค
เค
เนี่ย
จับกบโอเคครับอย่าอย่าเพิ่งจับกบครับตอนนี้อาจารย์ก๊อฟครับขอคำคมวักทองก่อนครับ
ครับ ครับ ให้คำคมวรรคทองนะครับสำหรับโชว์ชุดนี้ก็คือว่างามสง่าเมืองกันตัง แหล่งกำเนิดยางพาราไทยเอกลักษณ์วิถีถิ่นใต้มูลค่าก้องไกลสุดปัง
โอ้โห
ว้าว
นี่ไง
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามากลั่นข้อมูลเมื่อกี้สักครู่แหมคำคมวักทองเฉียบคมมากๆเลยนะฮะกับช่วงหน้าครับเราไป ทอล์กโชว์นะครับสามร้อยหกสิบองศาทอล์กโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
กลับเข้าสู่สามร้อยองศานิวโชว์และนี่ก็คือช่วงทอล์กโชว์นะครับและตอนนี้เรานั่งอยู่กับน้องแพรวน้องปลาน้องทีรวมไปถึงคุณครูโสติชาติโชติกมาศนะครับและผู้อำนวยการอัญชลีพรอภินันทิระผู้อำนวยการโรงเรียนนั่นเองสวัสดีคร
สัวัสดีครับแม้แต่ก่อนไปกลั่นข้อมูลนะครับเรามาขยายคำคมวรรคทองกันอีกสักรอบนะครับ
บ
งามสง่าเมืองกันตังแหล่งกำเนิดยางพาราไทยเอกลักษณ์วิถีถิ่นใต้มูลค่าก้องไกลสุดปังอาจารย์ก๊อฟครับเชิญได้เลยครับ
คือเหมือนกับถ้าเราจะถามคำถามเด็ดๆสำหรับของดีเมืองไทยเนี่ยถามว่าสินค้าอะไรเอ่ยที่สร้างรายได้กับประเทศไทยเป็นแสนแสนล้าน
ครับ
ยางพารา
ครับ
จังหวัดอะไรเอ่ยที่สร้าง ยางพาราต้นแรกเขาบอกตรัง
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น storytelling เรื่องนี้มันโดดเด่นมากตรงที่เมืองกันตังจังหวัดตรังเป็นจุดแรกที่นำเอายางพาราจากมาเลเซียมาปลูกปีสองสี่สี่สองถึงสองสี่สี่สี่ครับเพราะฉะนั้นโชว์ชุดนี้ชัดเจนการแสดงออกมาทั้งหมดเนี่ยแสดงถึงวิถีถิ่นวิถีใต้แนวเพลงการแสดงการแต่งกายคือต้องบอกว่าแม่มันปังในหัวใจอ่ะ
เอ้
นี
ใช่ไหมก้อง่ไกลยางไทยดังเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ย
ย
ใช่
โชว์ชุดนี้
โอ้โห
กวาดครบ
นี่ไงอ่ะมาเริ่มกลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟได้วิเคราะห์เลยมา
ครับและ ครับ
ถามคำถามแรกครับจุดเด่นของการแสดงชุดนี้คืออะไรฮะ
ครับผมก็จุดเด่นชุดนี้นะครับก็เป็นการเล่าถึงในเรื่องของถิ่น稔ยางพาราก็คืออำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับโดยมีการพูดถึงในเรื่องของการนำต้นยางต้นแรกเนี่ยมาปลูกที่จังหวัดตรังครับแล้วก็ในส่วนของอาชีพซึ่งซึ่งจังหวัดตรังเนี่ยมีอาชีพที่เด่นมากๆเลยในส่วนของอาชีพชาวสวนยางซึ่ง
ครับ
ครับ
ก็เป็นอาชีพที่เป็นอาชีพหลักในการหารายได้จุนเจือครอบครัวครับผมแล้วก็ในส่วนของสุดท้ายเนี่ยเป็นในเรื่องของการนำเอายางพาราเนี่ยครับไปแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อเป็นการนำสู่การเป็นสินค้าให้ให้รายได้กับประเทศไทยของเราด้วย
อ๋อ
อืมถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยนะฮะแล้วเอ่อเห็นบอกว่านักแสดงมีส่วนร่วมในการออกแบบท่าเต้นด้วยเหรอครับ
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ครับ
จากการที่พวกเราได้ไปศึกษาในอาชีพของชาวสวนยางค่ะ พวกหนูได้ไปศึกษากระบวนการขั้นตอนการกรีดยาง การเก็บยาง และการทำยางแผ่นค่ะ
อา
มาออกแบบท่ารำและซึ่งได้แสดงไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ถือว่าแบบ
อ๋อก็คือชุดที่ไล่รำนี่คือจากการที่ไปได้สำรวจพื้นที่จริงว่าท่าทางการทำคือยังไงแล้วมาเปลี่ยนแปลงเป็นการไร่รำ
ใช่ครับ
อุ้ยตายดีจังเลยมีชุดให้ดูไหมครับอยากจะดูเรื่องชุดว่าชุดสวยเหลือเกินอ่ะน้องๆเชิญครับ
โอ้ใช่ครับ อาน้องรุจกับน้องนุ่นนะครับเป็นนายแบบนางแบบนะครับ ครับผมที่มาที่ไปของชุดมีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็หลักๆเลยนะครับก็ในส่วนของในเป็นน้ำยางพาราอะไรพวกนี้ครับก็เป็นเป็นประโยชน์นะครับแต่ยังมีอย่างหนึ่งที่เราก็เป็นประโยชน์เหมือนกันก็คือในส่วนของลูกยางพาราครับที่เป็นลูกที่เขาเอาไว้เพาะปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ที่เห็นว่าห้อยอยู่ตรงนี้
ใช่ครับก็จะเป็นเครื่องประดับที่เป็นสร้อยคอแล้วก็ในส่วนของปิ่นปิ่นปักผมแล้วก็เครื่องประดับที่เป็นต่างหูครับผม
ครับ
แล้วก็ในส่วนของเครื่องแต่งกายก็แต่งแบบชาวบ้านในพื้นมือพื้นถิ่นครับแล้วก็ในส่วน
อ๋อคือแต่งอย่างงี้เลย
ใช่ครับแล้วก็ สีลักษณะก็จะเลียนแบบต้นยางพาราเอาสีจากยางพารามาทำในส่วนของชุดการแต่งกาย
ครับ
ส่วนผู้ชายก็จะมีอ่าเมื่อที่อาจารย์บอกว่าเป็นไฟส่องกบนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่าไฟเนี่ยครับที่ที่พี่มิกให้แจ้งไว้ก็คือในส่วนของการที่อ่าเอาไว้กรีดยางในการส่องแสงสว่างในช่วงของตอนเช้าก่อนที่จะเช้าสว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
อืม
ผมประมาณนี้ครับ
โอเคขอบคุณนะคร
ครับ โอเคขอบคุณน้องๆ มาก ๆ เลยนะคัรับ
บ ครับ
และในนามของโรงเรียนนะครับ เรามีการสนับสนุน
อืม
ผลงานของน้อง ๆ ยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ในนามของโรงเรียนนะคะก็ได้เปิดโอกาสค่ะให้นักเรียนเข้าสู่เวทีต่างๆทั้งระดับท้องถิ่นระดับชุมชนระดับภาคแล้วก็ระดับชาติค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทั้งของภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนค่ะ
เรามาฟังเสียงน้องๆกันบ้างไหมฮะรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มารายการนี้
อืม
รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจมากค่ะ ที่ได้มาเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมในรายการ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ค่ะ
อ่า
อ่า แล้วอีกคนล่ะครับ
ผมอยากให้ทุกคนได้ดูรายการ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ ได้ดูรายการของพวกเรา ผมอยากเชิญชวนให้ทุกคนไปเที่ยวเมืองตรัง และมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย เช่นต้นยางพาราต้นแรกของประเทศไทย
อืม
และอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ และมาเล่มาชมกันนะครับ
อ่า
สุดยอดโอ้โหและนี่ก็คือทั้งหมดของการกลั่นข้อมูลนะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์ก๊อฟครับวิเคราะห์และตัดสินได้เลยครับ
ต้องบอกว่าโชว์ชุดนี้นำเส้นเรื่องมาซึ่งผมให้ความสำคัญ storytelling นะครับคือยางพาราต้นแรกเพราะฉะนั้น story เนี่ยเป็นเรื่องนี้ที่ชัดเจนนะครับการแสดงของโชว์ชุดนี้เป็นการแสดงที่เหมือนกับเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
ครับ
และไม่เหลือรูโหว่เลย
นี่
อืม
นะครับจุดแรกก่อนคือว่าการแต่งตัวเนี่ยเขาเป็นการแต่งตัวเหมือนไทยมาลายูนะครับแล้วก็มีไฟฉายส่องกบด้วย <laughs> ซึ่งสะท้อนเห็นวิถีใต้คือว่าเช้าๆเนี่ยไปกรีดยางและก็ไปเจียดเต๊
กิมมิค ครับ
แล้วก็ทานกาแฟและก็โสเล
ครับ
dialogue กันตอนเช้าๆที่สภากาแฟคือครบเสียงดนตรีเนี่ยเป็นเสียงดนตรีไทยและเปิดยามรุ่งอรุณเอาต้นต้นต้นยางเนี่ยต้นเล็กๆมามาปลูกมันเหมือนกับเป็นการเปิดว่านี่คือต้นยางต้นแรกที่มาเมืองไทยนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยจังหวะดนตรีเนี่ยมันจะใช้ไทยแต่ผสมเครื่องดนตรีใต้เป็นสไตล์มาลายู
ครับ
ระหว่างทางเนี่ยมันมีเพลงคาริเบียนน่ะมันเหมือนกับเฮ้ยฉันอยู่ติดทะเลนะคือคือผมจินตนาการได้ได้ออกมาดีนะครับการแสดงเนี่ยชัดมากก็คือหนึ่งเขาเอาอุปกรณ์มาครบก็คือยางก้นก้นถ้วยนะฮะถ้วยเสร็จแล้วก็คือตั้งแต่แรกเนี่ยพอปลูกเสร็จเนี่ยเขาก็เดินมากรีดกรีดเสร็จเอาเอาถ้วยยางเสร็จใส่ใส่ใส่ถัง
ครับ
พอใส่ถังเสร็จเนี่ยเขามาใส่กระบะเพื่อทำยางแผ่นยางดิบยางแผ่นเขาก็นวดให้เห็นแล้วก็ไปตากอะไรเนี้ยนะคือเขาอะไรแบบนี้คือมันชัดแล้วท้ายสุดตอนแรกนึกว่าเอ๊ะคุณจะเอายางมาจริงป่ะปรากฏเอายางรมควันเอายางแผ่นที่ที่ผ่านกระบวนการมาแล้วครบ
อืม นวด อืม
นี่นะฮะ
และสุดท้ายมาจบที่ เรื่องของทางด้านสินค้าโอท็อปผมนึกว่าจบแล้วนะที่ไหนได้ยังใช้ภาษาใต้ต่ออีกคือแบบมันอัดเข้าไปอัดเข้าไปทะลักทะลักทะลักเหมือนกับขนมปังไส้ทะลัก <laughs> นะฮะแต่สิ่งที่สำคัญมากๆเขาพูดเนี่ยชัดมากเพราะเมืองตรังนอกจากเด่นเรื่องยางพาราส่งออกไปเนี่ยนะครับเอายางพาราเนี่ยประมาณแสนห้าถึงสองแสนล้านบาทต่อปีนะเฉพาะยางพาราธรรมชาตินะครับ
อืม
ผลิตภัณฑ์ยางเนี่ยสี่แสนห้าหมื่นล้านบาทต่อปีอะ
โอ้โห
ครับ
แต่เมืองตรังมีดีหนักหนากรีดยางตอนเช้านะครับพอเสร็จแล้วกินหมูหัน
อืม
และไปวิวาใต้สมุทรไป
อื
นี
ใช่ไหมข่องเขาเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยปีนึงแปดแสนกว่าคนสร้างรายได้ประมาณหลายพันล้านบาทเพราะนั้นเป็นโชว์ที่สมบูรณ์แต่นิดเดียว
ม อีกแล้วแต่อีกแล้ว
แต่
ถ้าไอ้กระบะนั้นน่ะมีผ้าขาวๆนะแล้วก็ขึงไว้ผ้าขาวนะขึงไว้นวดนวดนวดเนี่ยแล้วทำพิธีไปตากเนี่ยมันจะเห็นว่าแผ่นยางดิบสีขาวเนี่ยมันอยู่ในโชว์
ครับ อ่
อ่
ขาดไปนิดเดียว
า
า
ทั้งหมดทั้งมวลครับขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้มาไกลจากกันตังจังหวัดตรังนั้นได้
เอาละฮะ ได้อะไรครับ
มาเรามาลุ้นกันครับน้องๆเชิญ
มาครับ
ขอให้โชคดีนะครับ
มาลุ้นว่าจะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังไปนะครับ เชิญเลยครับ แหมตื่นเต้นแทนน้องๆเลยนะฮะ มาไกลจริงๆ
โชว์ชุดนี้ใส่ทุกอย่างครบถ้วนจนไม่มีช่องว่าง และผมนึกไปถึงว่าอุปกรณ์ที่ครบนั้นยังเอาลูกยางมาห้อยคอด้วยต้องชื่นชมจริงๆครับว่าเป็นโชว์ที่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นสมควรได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
โอ้โห
ยินดีด้วยครับ เชิญอาจารย์ก๊อฟมอบใบประกาศเกียรติคุณฮะ
แม่
ดีเลยครับท่านผอครับ
ช่วงหน้ายังอยู่กับพวกเรานะครับ News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
อ่าสุดยอดยินดีด้วยนะครับเพราะว่าโรงเรียนกันตังรักษดาศึกษาจังหวัดตรังรับไปเต็มๆซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตพักสักครู่ครับ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์นะครับและนี่ก็คือช่วง News Update นั่นเองครับวันนี้มีข่าวดีมาบอกครับผมเพราะว่าเมื่อวันที่
ครับ
เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผมสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับได้จัดโครงการดีๆที่ชื่อว่า จี แอล โอ Kids Family at จี แอล โอ Park นั่นเองครับณสวนส่งเสริมสุขภาพ จี แอล โอ Park นะครับเพื่อมุ่งเน้นครับพัฒนาทักษะ การคิดเชิงสร้างสรรค์สร้างเยาวชนต้นแบบคิดดีทำดีทั้งกาย วาจาใจตลอดจนปลูกฝังให้เยาวชนนะครับห่างไกลการพนันทุกรูปแบบพร้อมกับสนับสนุนกิจกรรมนะครับที่ใส่ใจสุขภาพไปพ พร้อมๆกันด้วยครับ
ครับผมโดยได้รับเกียรติครับนี่เลยฮะกำลังเต้นอยู่ครับพันโทหนุนสันสนาคมครับผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับกล่าวเปิดงานและร่วมเต้นแอโรบิกแดนซ์ครับพร้อมกับคณะผู้บริหารและบุคลากรของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งร้อย คนรวมทั้งเยี่ยมชมบูธกิจกรรมข้อมูลการดูแลรักษาสุขภาพครับด้านต่างๆรวมทั้งรับชมการแสดงเปิดงาน Grand Opening จากน้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับสำหรับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ จี แอล โอ Kids Family Idol at จี แอล โอ Park นะครับคนรุ่นใหม่เท่ได้แบบไม่พึ่งการพนันได้เปิดโอกาสให้บุตรพนักงานและบุคลากรของ จี แอล โอ ครับได้มีเวทีแสดงความสามารถคว้าเงินรางวัลรวมกว่า สามหมื่น บาทพร้อมสายสะพายและใบประกาศเกียรติคุณครับซึ่งบรรยากาศในงานครับเต็มไปด้วยความสนุกสนานครับและได้รับสาระความรู้ทั้งเยาวชนที่เข้าร่วมงานแข่งขันแล้วก็ผู้ปกครองและผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมด้วยอีกครับ
ครับและนี่ก็คือ กิจกรรมดีๆของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จะจัดขึ้นเรื่อยๆเพื่อส่งเสริมความสามารถของน้องๆนั่นเองนะครับยังไงก็ติดตามเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนแต่ต่อจากนี้ไปเรื่องสุขภาพครับเราจะไปเจาะสิบโรคที่บ่งบอกถึงสุขภาพคนไทยในช่วงรักสุขภาพ
ใช่ครับ ฮะ
สามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบองศา
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่ก็คือช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบองศานะครับวันนี้เราจะมาเจาะครับสิบโรคนะฮะที่บ่งบอกสุขภาพคนไทยครับ
สามร้อยหกสิบองศาครับ
ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับหน่วยงานสปสชนะครับซึ่งดูแลเรื่องสิทธิ์ของบัตรทองสามสิบบาทเนี่ยได้เผยออกมานะครับว่าคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ ป่วยเป็นอะไรกันบ้าง
อ่าใช่แล้วครับโดยตัวเลขนะครับของคนไทยที่ใช้บัตรทอง สามสิบ บาทในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับที่ผ่านมาของผู้ป่วยนอกนะครับโอ้โหตัวเลขสูงมาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสามเก้า ล้านครั้งเลยทีเดียวครับพี่มิก
ครับผมซึ่งประชากรไทยที่มีสิทธิ์ในการลงทะเบียนไว้นะครับกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านคนซึ่ง มีการแบบทั้งผู้ป่วยในแล้วก็ผู้ป่วยนอกด้วยนะ
อ่า ครับแต่ว่าวันนี้ก็เลยจะมาบอกเล่าเรื่องราวนะครับของโรคของผู้ป่วยนอกครับสิบอันดับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับที่มาใช้บริการได้แก่โรคอะไรบ้างเพื่อให้คนไทยได้ตระหนักครับถึงภาวะสุขภาพโดยรวมครับที่กำลังเผชิญอยู่
ครับ มาที่โรคอันดับหนึ่งเลยนะครับนำโด่งเลยก็คือความดันโลหิตสูงแบบไม่ทราบสาเหตุนั่นเอง
ครับ อือหือ
สูงถึงมีการมาใช้บริการถึง สิบเก้าจุดเก้า ล้านครั้งครับ
โอ้ โหตามมาด้วยครับภาวะเบาหวานประเภทไม่พึ่งอินซูลินครับ ใช้เนี่ยเป็นอันดับสองเลยจำนวน สิบเอ็ดจุดสาม ล้านครั้งนะฮะ
ครับแล้วก็ภาวะไขมันในเลือดนะครับหรือความผิดปกติของการทำงานเรื่องเมตาบอลิซึมนะครับเก้าจุดแปด
ครับ
ล้านครั้ง
อืมส่วนอันดับต่อมาครับอันดับสี่ครับคือภาวะคอหอยส่วนจมูกอักเสบเฉียบพลันครับหรืออาการเป็นไข้หวัดนั่นเองครับมีผู้ป่วยนอกครับใช้บริการบัตรทองสามสิบบาทเนี่ยถึง
ครับผม
หกจุดเก้า ล้านครั้งครับ
อีกอันหนึ่งก็คือไตวายเรื้อรังนั่นเองครับใช้บริการสูงเหมือนกันนะ
อืม
ห้าจุดหนึ่ง ล้านครั้งครับ
โอ้โหต่อมาครับความผิดปกติของอื่นๆนะครับของเนื้อเยื่ออ่อนใช้บริการ สามจุดสาม ล้านครั้งนะครับซึ่งเนื้อเยื่ออ่อนเนี่ยก็คือชั้นใต้ผิวหนังของเรานั่นเองครับ
ครับ อ่าต่อมาก็เป็นเรื่องของฟันครับฟันผุครับบริการถึง สามจุดหนึ่ง ล้านครั้งเลยทีเดียว
อืมอันนี้จริงๆก็คือเป็นกันทุกคนเนาะเป็นกันเยอะด้วย
เกือบทุกคนเลยใช่
ครับผมส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนของช่องท้องครับกับปัญหาอาหารไม่ย่อยครับใช้บริการกว่า สองจุดเจ็ด ล้านครั้งเลยนะฮะ
อ่าซึ่งอันนี้นี่จะเจอบ่อยมากนะความผิดปกติของกล้ามเนื้อ
ใช่ ครับ
สองจุดเจ็ด ล้านครั้งครับ
อืม ครับผมส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นอันดับที่สิบและอันดับสุดท้ายครับภาวะเหงือกอักเสบหรือว่าโรคปริทันนะครับใช้บริการ สองจุดศูนย์เก้า ล้านครั้งครับ
อ่าครับผมแล้วก็ยังมี อย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายซึ่งจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โห
เอาจริงๆเห็นตัวเลขขนาดนี้คือน่าตกใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าทุกโรคเนี่ยคือเราต้องหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นว่าถ้าเกิดแบบผิดปกติทางร่างกายเนี่ยก็ควรไปพบแพทย์เพราะว่าเอาจริงๆ
พูดง่ายๆคนไทยต้องดูแลตัวเอง
คือมีบัตรทองแต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนได้ใช้
ใช่
จำนวนเยอะขนาดนี้นะฮะ
ยังไงก็ขอให้คนไทยทุกคนดูแลสุขภาพนะครับและตอนนี้ครับต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆจากโรงเรียนกันตังรักษดาศึกษาจังหวัดตรังนะครับที่วันนี้รับไปเต็มๆซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ครับ ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตและกลับมาพบกับรายการ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องเก้ากดหมายเลข สามสิบกับรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์สวัสดีครับ
สามสิบ สามร้อยองศานิวโชว์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ